แฟนคลับชาวอินโดนีเซียของเล ซึ่งเป็นสมาชิกหนุ่มวง EXO นะคะ ได้เขียนนิยายเรื่อง My Lecturer My Husband ซึ่งเป็นแฟนฟิกชันค่ะ เนื้อหาของนิยายเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากความชื่นชอบเลเป็นการส่วนตัว มาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวนะคะ ซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก และล่าสุดก็ได้มีการยืนยันมาแล้วค่ะว่านิยายเรื่องนี้จะถูกดัดแปลงนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ พระเอกของนิยายเรื่องนี้มีบุคลิกและนิสัยเหมือนกับเลแห่งวง EXO ทุกอย่าง โดยทางผู้เขียนนิยายก็ทำการขอลิขสิทธิ์ในการนำคาแรคเตอร์ของเลจากทาง เอส เอ็ม Entertainment ไปใช้แต่งนิยายอย่างถูกต้องตามกฎหมายก่อนที่จะลงมือเขียนด้วย
โดยพล็อตเรื่องรวมนะครับถึงเนื้อหาของนิยายที่กำลังจะกลายเป็นหนังได้มีการสอดแทรกวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียเข้าไปด้วยครับ ในส่วนของหนังที่ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องนี้จะได้นักแสดงหนุ่มชื่อดังของประเทศอินโดนีเซีย อย่างรีซ่า ราฮาเดียน มารับบทเป็นพระเอกครับ